ปลากับซื้อมันตามท้องตลาดมาเลี้ยง เพราะว่ามันกินหัวอาหารถูกหัวอาหารมันเลยสีงามเลย
มันพันธุ์พันธุ์มันดีมั้งนะครับ
ก็บ่รู้เขา เจ้าของปั๊มเพิ่นไปซื้อมานำตลาด ในตลาด
ร้านธรรมดานี่บ่
เออตลาดธรรมดาตลาดนัดทุกวันศุกร์นี่
โอ้ แสดงว่าเป็นนำหัวอาหาร
มันได้หัวอาหารเอาอาหารพอมันมันเลยได้สี
ครับ ครับ
พูดถึงปลาก็บ่ได้ไปซื้อนำพันธุ์ที่แพงนักอิหยังโตละบ่กี่บาทซื้อมาโตส่ำนิ้วมือนี่แหละ
บ่ ถ้าซื้อนำตลาดนัดน่ะ
เออซื้อนำตลาด
ก็สิพันธุ์ธรรมดาล่ะ
พันธุ์ธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันหนังสีมันงามเลย
มันคือตัวใหญ่แท้โอ้งามงามอยู่
ซุ้มใหญ่ ใหญ่บ่กี่โตมันรุ่นแรกรุ่นจะพร้อมเปิดปั๊ม
ก็ประมาณสองปีอยู่ครับ
โอ้โหก็จะพร้อมเปิดปั๊มหัวแตะปีกว่า
ปีกว่า
ซุ้มใหญ่ๆนี่ฮอดเดือนสิงหานี่ก็ครบสองปี
คือใหญ่แท้วะ
ซุ้มโตใหญ่ๆบ่กี่โตมันเหลืออยู่บ่กี่โตดอกรุ่นเก่า เอ้ยรองลงมารุ่นสองซื้อมารุ่นสอง ไอ้พวกเขามาขายตามท้องตลาดมันไปคัดพันธุ์มาจั่งใด
บ่แม่นไอ้ถือพันธุ์ดีมานำอยู่บ่
ก็บ่รู้คือกัน
มันสิมีไอ้ปลาไทยกับปลาปลาญี่ปุ่นเดะ
ก็บ่รู้คือกัน
ถ้าปลาไทยคือผสมมันสิโตบ่ใหญ่ปานใดแหมครับ
นี่มันก็สิไปซื้อ ถึงที่เขาวางขายในตลาดซื่อๆแหม
ครับ คือหรือว่าฟลุกบ่นี่
เราก็บ่รู้คือกัน
ปกติก็บ่งามปานนี้ดอกครับ <laughs> คันนำตลาด